สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมพูดคุยกับกศน.ไอดอล VIP พร้อมจับมือเดินหน้าผลิตภัณฑ์สินค้าพรีเมียมกศน.สู่การจดอนุสิทธิบัตรค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์รายการกศน.โชว์ by ครูพี่โอซึ่งถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Fanpage ETV Channel โดยได้ร่วมพูดคุยกับไอดอลกศน. VIP คือท่านวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้และการใช้ชีวิตพร้อมเยี่ยมชมส่งเสริมผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ผ่านการขอจดอนุสิทธิบัตรแล้ว ส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดระยองอยู่ระหว่างการดำเนินการขอจดอนุสิทธิบัตรร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่มาร่วมพูดคุยถึงการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อชีวิตการเรียนการทำงานการใช้ชีวิตตลอดจนมุมมองที่มีต่อการศึกษาไทยและมุมมองต่อการศึกษานอกระบบในอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เจ้าของฉายาแป้งมันพันล้านหรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากำนันป๊อซึ่งปัจจุบันอายุ 65 ปีเติบโตที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 เนื่องจากครอบครัวมีลูก 11 คนฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนักจึงไม่ได้เรียนต่อต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำนาและทำเกษตรกรรมมันสำปะหลังเพื่อส่งให้น้องๆได้เรียนต่อจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่ด้วยความที่เป็นคนที่มีความพยายามเป็นพื้นฐานและใฝ่รู้ประกอบกับภรรยามีการศึกษาที่ดีจึงแนะนำให้ศึกษาต่อซึ่งในขณะนั้นอายุ 39 ปีแล้วจึงเข้าศึกษาต่อที่กศน.อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาจนจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากนั้นศึกษาต่อระดับปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงทำให้ต่อยอดธุรกิจมันสำปะหลังจนสามารถก่อตั้งบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดได้สำเร็จและดำรงตำแหน่งประธานบริหาร หลังจากนั้นได้รับเลือกจากชาวบ้านตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นกำนันได้ดูแลเอาใจใส่ให้ความรู้พัฒนาและช่วยเหลือลูกบ้านทางด้านการเกษตรมาตลอดจนได้รับรางวัลแหนบทองคำ2 ปีซ้อน ซึ่งปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตแก่ชาวกศน.และใครอีกหลายๆคน จะเห็นได้ว่ากศน.ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ทุกคนในทุกช่วงวัย ไม่มีใครแก่เกินกว่าที่จะเรียน ขอแค่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงที่จะศึกษาและพัฒนาตนเอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า ชีวิตที่ผ่านมาใช้คำว่ายากจนน่าจะเหมาะสมที่สุด หากไม่มีกศน.ก็คงไม่มีผมในวันนี้ การเรียนกศน.นอกจากได้วิชาความรู้แล้ว ยังได้เพื่อน ได้พี่ ได้น้อง ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนที่หลากหลายวัย ด้วยความที่เป็นคนไม่หยุดพัฒนาตนเอง ปัจจุบันจึงสามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจมันสำปะหลังไปได้ไกลมาก มีการนำเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา มาใช้ในการผลิตแป้งมันเป็นแป้งมันโมดิฟายซึ่งก็คือแป้งมันดัดแปลง โดยการเปลี่ยนคุณสมบัติทางเคมีฟิสิกส์ของแป้ง จนได้แป้งมันโมดิฟายที่ช่วยทำให้อาหารกรอบนานมากขึ้น สามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น จนเป็นที่ยอมรับว่าแป้งมันจากประเทศไทย เป็นแป้งมันที่มีคุณภาพดีที่สุด หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมและให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียม ซึ่งมีความโดดเด่นและคงความเป็นอัตลักษณ์ตามบริบทของท้องถิ่น และได้ร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ คุ้มครองฝีมือและมันสมอง ดำเนินการจดอนุสิทธิบัตรไปแล้วบางผลิตภัณฑ์
ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเนี่ยเป็นงานนโยบายที่กศน.และกระทรวงศึกษาให้ความสำคัญทำมาต่อเนื่อง แล้วก็ต้องเรียนว่ามันก็ระบบประสบความสำเร็จมาแต่ว่าการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแล้วก็แก้ไขการปัญหาความยากจนแล้วก็ให้มั่นคงแข็งแรงอย่างแท้จริงให้เป็นคอนเซ็ปต์ของกศน.เพื่อประชาชนนั้นน่ะมันก็จะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งหมายถึงว่าพัฒนากันถึงว่าสร้างอาชีพใหม่ๆที่ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นของชุมชนอย่างแท้จริงให้ได้รับการต่อยอดที่ดีขึ้น รวมถึงการได้คุ้มครองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนั้นๆมากไปกว่านั้นก็คือช่องทางในการจำหน่ายนะคะที่จะทำยังไงให้สินค้า สอนโดยกศน.มีส่วนร่วมพัฒนาแล้วขายได้อย่างจริงแล้วก็มีรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างจริงแล้วก็จะต้องยั่งยืนก็เลยได้มีการพัฒนาในเรื่องแรกก็คือทำ จิตใจให้คนมีส่วนรวมและเข้าใจความเป็นโอนี่ และก็เข้าใจในอัตลักษณ์ของความเป็นสินค้าแบรนด์กศน.ก็เลยได้มีโครงการให้มีการแข่งขันการออกแบบจนได้เครื่องหมาย Infinity ซึ่งหมายถึงการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดโดยการมีส่วนร่วมจากนั้นก็มีการให้มีการแข่งขันในเรื่องของการยกระดับผลิตภัณฑ์กศน.ชุมชนให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีระดับพรีเมียมซึ่ง ก็มีรูปแบบว่าจังหวัดละ3ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาก่อน ส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆก็พัฒนาต่อไปพรีเมียมก็พัฒนาต่อไป เพิ่มช่องทางการขายโดยมีเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะนำไปช่วยกันขาย และสิ่งที่จะมั่นคงไปมากกว่านั้นก็คือจะต้องป้องกันไม่ให้ ต่างชาติหรือคนที่ไม่สมควรที่จะนำ ภูมิปัญญาของคนที่ผลิตได้ไปก็เลยได้มีการประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์ให้มีการที่จะจดอนุสิทธิบัตรนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือการที่เลือก3ผลิตภัณฑ์นี้มาก็คือก้าวสู่ความสำเร็จผลิตภัณฑ์แรกก็คือผลิตภัณฑ์จากพระนครศรีอยุธยาซึ่งมาจาก ผักตบชวา นี่ก็ต้องขอชื่นชมครูและก็ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่มีความห่วงใยว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าต่างชาติเนี่ยหลายประเทศเข้ามาขอดูงาน แล้วก็ต้องการที่จะได้ เหมือนแบบ ต่างประเทศเองมันก็มีผักตบชวาเหมือนกันนี่แหละจะทำยังไงที่จะปกป้องและก็คุ้มครองเมื่อได้รับฟังจากครูตัวเล็กๆรัฐมนตรีก็ใส่ใจ ทุกเสียงนั่นคือเสียงที่สะท้อนความเป็นไปของความเป็นกศน.อย่างแท้จริงก็เลยได้มีการขับเคลื่อนร่วมกับกระทรวงพาณิชย์จนได้อนุสิทธิบัตรไปละคราวนี้ก็อีก2ผลิตภัณฑ์ลักกตาที่เป็นของระยองลักกตานั้นเป็นเส้นใหญ่จากใยสับปะรด ก็อยู่ในกระบวนการสิ่งที่เราจะต้องทำขึ้นไปอีกว่า กระทรวงพาณิชย์ก็ได้รับฟังสภาพปัญหาว่าการไปกรอกข้อมูลเนี่ยยากเข้าใจยากแล้วก็ทำให้ขั้นตอนมันยืดระยะเวลาไปกระทรวงพาณิชย์ก็รับไปในการที่จะกรอกข้อมูลและให้รับคำแนะนำอย่างเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้การจดอนุสิทธิบัตรเป็นไปได้รวดเร็วนะคะสองผลิตภัณฑ์ก็ติดตามมาแต่ว่าก่อนในระหว่างเนี้ยแล้วก็ระยะเวลาเปลี่ยนผ่านช่องทางการขายเขาดีขึ้นแหละ ถือว่าดีขึ้นเพราะเขาก็สามารถที่จะไปต่อยอดแล้วก็พัฒนานวัตกรรมต่างๆมาเติมเต็มนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็ได้ต้องบอกว่าไอ้ใยกล้วยไข่ที่มีอยู่นะคะที่เป็นของกำแพงเพชรก็ได้รับการพัฒนาแล้วก็มีการประดิษฐ์ลวดลายทอผ้าแล้วก็ปักเพิ่มเติมเพื่อสร้างมูลค่าส่วนของลักกตาที่เป็นผ้าใยสับปะรดเราก็ได้ SCG เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะต่อยอดในหลายๆแบบอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Good Partnership ของกศน.ไล่ตั้งแต่กระทรวงพาณิชย์ไล่แล้วก็ยังมาของเครือซีเมนต์ SCG แล้วก็ยังมีองค์กรเครือภาคีเครือข่ายอะไรก็ต้องขอขอบคุณแต่ที่สำคัญต้องขอบคุณชาวกศน.ที่ไม่ย่อท้อที่ นำนโยบายของรัฐมนตรีไปปฏิบัติแล้วก็ภาคภูมิใจที่จะทำให้ภูมิปัญญาแล้วก็ความเป็นกศน.เพื่อประชาชนได้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง